รอก่อนสิโอ้ยมาลีลาอะไรเนี่ย
เนี่ย หนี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 กระซิบได้ยินหมดนะ
โอ้ย
คุณวะ
อ๋อหาชอบปิ่น
ถังถัง อันบอกว่าถังชอบปิ่น อันบอกว่าถังชอบปิ่น
เรื่องชอบแกล้งนะคะ
ฮะ
ชอบปิ่นไม่บอกใครหรอก
บอกอั้น
อ่ะเลยถังเลยอันถังเลยอัน
โอ้เป็นเพื่อนกัน ดูได้ยินไหมไปได้
ใช่ไหม
สัมปทาน
อ่ะไม่ตามด้วย ไปไปกินข้าวกัน
เอ้ยจะไปไหน
ไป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 เดินไป
มันเป็นยังไงชีวิตนี้
เดินไปเดินไป
ขาดฉันไม่ได้เลย
ไม่เดินโทรศัพท์ไม่ไปของพี่ถัง
โทรศัพท์ถัง
เอาแม่เขาด้วยเอาให้เขาแบบ
น้องจุ๋มสองร้อยปีโทรมา
ถ่าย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 เยอะๆเยอะๆเออเปิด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 อ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไร
เดี๋ยวต้องอีกงานเลย
เรื่องชอบแกล้งต้องยกให้อั้นแม่เดียน
ก็สองร้อยลูก
น่ารักกับแม่ทั้งลูกเลยค่ะ
พอแล้วมั้ง
เอาอีกเอาอีกพี่ลืมโทรศัพท์อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ใช่ไหมอ่ะ
อะไรเขาไม่ได้ดูอะไร อะไร อะไร
ไม่มีอะไรครับ
เออ ก็ไม่มีอะไรบ้า
ไม่มีอะไรเนี่ย แม่เขาบอกว่า เบอร์ยายจุ๋มโทรมาพี่เมมว่าอะไรยายจุ๋มนุ่งเส้นอ่ะ พี่ถ่ายรูปผมมาหน่อย
ถ่ายรูปอะไรเยอะแยะเนี่ย
เออเลยนะ
ไอ้ดูดิไอ้ดูดิดูหน้าจอดิ
เลยออกมาเนี่ย เลื่อนอะไรก็ไม่หมด
อืมเดินไปแล้วนี่ก็ อืมอ่ะเดินไป
พี่จริงเหรอเขาลือกัน
ว่า
พี่เป็นกิ๊กกับคนขายน้ำข้างล่างอะ
เดี๋ยวกูก็กิ๊กทุกคนน่ะ
อืมชอบทุกคน
กิ๊กเข้าบริษัท
ในเดือดด้วยเหรอ ว้าว
ไป
วัตถุโบราณกันเวน
ไป ลองไป
อาสาโลกกระเป๋าเสื้อ
เบาๆเบาๆอะไร อะไร
เอ็ม
อะไรเขา
อุ้ยไม่ได้ปฏิเสธที่มันครับ
อะไร
เออ
ไปคาเฟ่กับไปคาเฟ่กับอะไร ไปสิไม่จะตามติดชีวิต อะไร กระซิบอะไร เนี่ยจอถึงหูเลยเนี่ย อันไลอันไลอันมาแล้ว แตนมาแล้วค่ะ ซันก็มาแล้วค่ะ
ลูกใครเนี่ย อ๋อลูกพี่อาร์มปะลูกพี่อาร์มไหมใช่เลยหน้าอย่างนี้
อามไหน อามไหน
ลูกพี่อาร์มคุมไม้มาแบบนี้
เออรู้จักเขาด้วย